เป็นไงกันบ้างครับสีสันฟุตบอลเมื่อคืนครับผมก็อิ่มหนำสำราญกันหรือเปล่านะครับผมที่สำคัญพี่ๆไม่อิ่มแต่ผมอิ่มนะครับผมก็ต้องแสดงความดีใจก่อนแรกเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของผมนะครับผมกับชุดอัลบั้มสามหรือ Collection อัลบั้มสามของผมและหนึ่งตัวเน้นนะครับผมก็เต็มอิ่มกันไปหกวันติดติดกันมาแล้วนะครับผมสำหรับผลงานที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับพี่ๆคนไหนครับที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนผมเข้ามาตรงนี้อย่าลืมแอดนำหน้าครับ เอ็น เอ็ม ดี หนึ่งสาม รับรองว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆหน้าช่อง TikTok YouTube และทุกๆช่องทางทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ผมเองก็ออฟไซด์ก็จะมาจัดฟุตบอลในศึก ยู ซี แอล เนี่ยผมให้หนึ่งคู่และก็เป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกหนึ่งคู่เท่ากับว่าพวกเราจะเจอกันวันละสองคู่หน้าช่อง YouTube วันนี้ครับในคู่แรกนะครับผมที่ผมอยากจะหยิบยกมาให้นี่ครับผมก็ขอเลือกฟุตบอล ที่ตัวเองชอบหรือกันนะครับผมในวันนี้คิดว่านะครับในส่วนตัวทางด้านอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับผมวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านี่ครับคู่นี้เป็นคู่ที่ผมมองว่าน่าเชียร์ที่สุดสำหรับผมในการลงทุนนะครับผมคู่นี้ครับถ้าพูดถึงในการพบเจอกันมานะครับพวกเขาจะเจอกันมาในเกมกระชับมิตรสองครั้งนะครับในปี สองพันสิบเก้า หนึ่งเกมเป็นทางด้านอย่างแอสตันวิลล่าเคยบุกไปชนะ RB ไลป์ซิกได้สามประตูหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาเจอกันในปีนี้นะครับผมช่วง เดือนแปดนะครับผมก็ กระชับมิตรนะครับผมเป็น RB ไลป์ซิกนะครับผมที่ชนะแอสตันวิลล่าไปได้ที่สองประตูศูนย์เอาจริงแล้ววันนี้เนี่ย นะครับถ้าพูดถึงในเรื่อง ยู ซี แอล เนี่ยนะครับผมถ้าผมมาคิด วิเคราะห์นะครับผมในฟุตบอลเนี่ยนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับในคู่ใหญ่ที่มันเจอกันมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าสนุกและน่าเชียร์อยู่แล้วในส่วนตัวนะครับแต่วันนี้ผมอาจจะฉีกแหวกแนวไปจากพี่ๆท่านอื่นนะครับผมบทวิเคราะห์ของคนอื่นๆนะครับว่าผมคู่นี้ผมคิดว่าจะไม่มีสกอร์หรือประตูรวมกันนะครับถึงสามประตูอย่างแน่นอนไลซิกครับเพิ่งฟอร์มเนี่ยนะผมถ้าถ้าจะบอกว่าเพิ่งฟอร์มกลับมาดีก็ไม่ถือว่าดีนะครับผมในเกมนัดล่าสุดก็แค่บุกไปเอาชนะทางด้านอย่างโฮมสเตนคีที่เป็นทีมที่ไม่มีผลตอบรับที่ดีก็คือผลงานเกมไม่ได้ดีนะครับผมเกมหลังรั่วรับรั่วกองกลางไม่แน่นพอเกมลุกก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเลยซึ่งไลซิกเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองก็ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นมาหลายเกมติดๆแล้วนะเพิ่งมาปลดล็อกตัวเองในสองเกมล่าสุดที่เอาชนะทางด้านอย่าง ไอทัดเฟรงเฟิร์ตมาได้นะครับ สามศูนย์ แล้วก็ไปชนะทางด้านอย่างโฮมสเตนคีมาได้นะครับที่สองประตูศูนย์ซึ่งวันนี้มาเจอทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็อย่างแอสตันวิลล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเองนะครับผลงานณเวลานี้นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็กระท่อนกระแท่นมาเหมือนกันครับแต่ว่าในสองเกมล่าสุดก็เพิ่งมาพลิกชีวิตตัวเองกลับขึ้นมาได้นะครับที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดและก็ชนะทางด้านอย่าง ชนะทางด้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแต่เป็นเกมที่ชนะในบ้านผลงานอย่างต่อเนื่องของเขานับเกมเยือนยังคงไม่ชนะใครมาแล้วติดต่อกันถึงสี่เกมซึ่งวันนี้นะครับผม มาเจอกับ RB ไลป์ซิกเนี่ยผมมองว่าคู่นี้นะผมอึดอัดนะผมและเกมส่วนใหญ่ผมมองว่าจะอยู่กันที่ตรงกลางนะผมตรงกลางเท่านั้นนะพื้นที่หน้าประตูนะผมไลป์ซิกพื้นที่หน้าประตูแอสตันวิลล่าจะไม่ค่อยมีพื้นที่ตรงนั้นนะผมที่จะไปเล่นบอลกันส่วนมากจะอยู่กันในแดนกลางซะมากกว่าซึ่งจะทำแบบนี้ผมมองว่าในเก้าสิบนาทีนะผมถ้ามีประตูนะผมขาดเหลือกันเนี่ยผมมองว่าไม่เกินสามลูกนะวันนี้ขอให้มุดต่ำลงดินไปถึงสามลูกเลยผมมองว่ายังไงก็ไม่ถึงสามอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนในอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับคู่นี้น่าสนใจนะครับผมก็ต้องบอกว่าเน้นหนักได้เลยอย่างเบิร์นลี่ในวันนี้เนี่ยผมวันนี้ทำไมถึงชอบเบิร์นลี่ครับต้องบอกว่าดาร์บี้ เค้าท์ตี้ครับตอนณเวลานี้ณวินาทีนี้แทบจะไม่มีอะไรมาสู้กับเบิร์นลี่ได้เลยนะผมคู่นี้เจอกันมานะครับผมก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในเกมล่าสุดนะครับปี สองพันสิบหกนะเป็นทางด้านอย่างเบิร์นลี่เคยเอาชนะทางด้านอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้มาได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็รวมๆแล้วนะครับเจอกันมาสิบเกมล่าสุดครับเป็นเบิร์นลี่ครับที่ได้ทำได้ดีกว่านะครับผมชนะไปได้ถึง แปดถึงเก้า เกมนะครับผมก็มีหลุดเสมอไป หนึ่งถึงสอง เกมนะครับผมซึ่งเบิร์นลี่ครับผลงานดีครับตอนแรกเก็บ clean sheet มาได้สี่เกมรวดนะครับผมโดยการที่ไม่เสียประตูแต่มาโดนในเกมล่าสุดนะครับที่โดนมิดเดิลโบเนี่ยบุกมานะครับผมเสมอกลับออกไปเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมทำให้สถิติใน จะจะคว้าเกมที่ห้าโดยการไม่เสียประตูหรือเก็บ clean sheet ได้ก็ล้มละลายลงไปนะครับซึ่งวันนี้มาเจอดับบี้เคาน์ตี้ครับผลงานไม่ดีเลยนะผมไม่ชนะใครมาหลายเกมติดๆแล้วและผลงานเกมเยือนค่อนข้างที่จะดูย่ำแย่เป็นทีมหนึ่งที่ตอนนี้เสียประตูค่อนข้างง่ายในครึ่งเวลาแรกนะผมวันนี้ผมมองว่ารอดยากครับกับเบิร์นลี่นะผมสองคู่วันนี้นะครับผมฝากพี่ๆไปเน้นหนักกันด้วยนะครับถ้าชอบก็ลองตามส่วนใครที่ไม่ชอบก็ต้องสวนไปส่วนพี่ๆท่านใดครับที่อยากเข้าบ้านอย่าลืมครับ แอท เอ็น เอ็ม ดี สามวันนี้กอล์ฟไซด์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ